นี่ เฝอเครื่องในหมู โคตรสุดยอดเลยทุกคน นี่นะคะ แม่เขาเอาไก่มาให้เราเนาะ
เป็นของขวัญวันเกิด
บอกว่า <laughs> วันเกิดคุณนัท
ของผมเองช่อง Tourthaibaan นะครับ
ย้อนหลังวันเกิด
เมื่อวานน่ะ
ขอบคุณแม่เขามากๆเลย
เมื่อวานเป็นวันเกิดเราเนาะ
<laughs> อืม
วันที่แปด
อืม
วันนี้นี่นะครับ มากินเฝอที่นี่นะฮะ แม่เจ้าของร้านนะครับนำมาย้อนหลังวันเกิดให้นะครับ
อืม
เป็นไก่นะฮะเป็นชิ้นๆเลยดูดิ
แล้วมีน้ำจิ้มมาด้วยนี่ อื
อือที่สำคัญมีน้ำจิ้มนี่ด้วย
ม
มาลองเลย
ลองเลยพี่ตา Channel ลองเลย อืม
กินต้องกินพร้อมกับข้าวเหนียวเนี่ย
อืม มีข้าวเหนียวมาให้ด้วย โอ้โห ท้องแตกระเบิด
เนี่ย
อือหือ
อืม ข้าวเหนียวร้อน เนี่ยบอกแล้วไก่ที่เนี่ยมันนุ่ม ไม่เหนียว มี texture ความเป็นไก่บ้านด้วยนะอืม ไปครับผม วันนี้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะครับโรงแรมก็นอนโรงแรมเดิมเลย คำประเสริฐนะครับผมออกมานอกเมืองนิดเดียว ราคาดีห้องสะอาดนะครับไม่แพง มีอาหารเช้าด้วยตอนนี้ตอนนี้เขาปรับใหม่ก็คือเป็นแบบว่าราคาพร้อมอาหารเช้าหรือจะเอาแบบราคาไม่มีอาหารเช้าก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมเหมือนเดิมครับเราเดินทางกับ Honda บี โอ Vista Channel วันนี้หิวยัง หิวแล้วเพราะวันนี้ตื่นกันสายนะครับก็ตอนนี้จะสิบโมงแล้ว
ไปตลาดสดกันดีกว่าปะ
ตื่นสายเดี๋ยวเราไปเดินตลาดเช้าวังเวียงกันนะครับเป็นตลาดสดนะฮะ
ตลาดสดเป็นตลาดสดตรงนั้น
ขายของสดที่นั่นเหมือนเดิมครับจะมีร้านเฝอชื่อดังเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมสุดยอดครับเฝอร้านนั้นมีทั้งเฝอเนื้อเฝอไก่บ้านนะฮะครบหมดเลยลาบก็มีขาย กับบรรยากาศวังเวียงยามเช้าสายๆแล้วล่ะนะครับเริ่มมีแดดแต่อากาศดีเหมือนเดิมที่นี่อากาศดีมลพิษน้อยนะฮะ รู้สึกสดชื่นตื่นมาก็สดชื่น วันนี้เราตื่นกันสายหน่อยนะครับเพราะว่าเราอยากจะมาแบบเหมือนมาพักผ่อนมารีแลกซ์นะฮะก็เลยไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบมากมายนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราพบกันที่ตลาดสดวังเวียงนะครับว่าเมนูเช้าวันนี้จะเป็นอะไรนะครับไปกันครับผมไป
มากันอีกแล้วนะคะ ถึงตลาดแล้วนะ
นี่นะครับทางเข้าตลาดสดนะฮะวังเวียง ล็อกรถก่อน
สบายดี
มาอีกแล้วเนาะ
<laughs> มาอีกแล้ว <laughs> ไปไปดูกัน
ใช่ ใช่
วันนี้มาสายเนาะ
นี่ ส้มผักนานาชนิดเลย สายส้มผักต้องมาที่นี่เลยตลาดสดวังเวียง
เออใช่เยอะมากเลย
มีไม่ใช่มีผักอย่างเดียวนะมีหลายผักเลยดูดิ
น่ากิน
โอ้โห มันนี่
มันนึ่งเนาะ
ข้าวโพดมั้งเนี่ยนี่น่าจะใช่ข้าวโพดเนาะ
ใช่มันใส่ข้าวโพดข้างในอ่ะ
อืม ข้าวโพดแบบแก่แล้ว
อืม โอ้โห อันนี้
แคปแคปแคป
แคบควายแน่เลยเอาไหมอยากอยากกินว่ะ
อืมเดินก่อน
เดี๋ยวเข้ามาซื้อเนาะ
เออ
เป็นเหมือนร้านข้าวราดแกง เดียว
ก็มาเดินเที่ยวเล่นนะครับถ้ามาวังเวียงเนี่ยต้องแวะมาที่ตลาดสดนะฮะเราก็จะได้เจอพวกของพื้นบ้านที่เขาใช้ชีวิตกันจริงๆเลย
นี่ไงข้าวจี่แบบว่าทำแล้ว ข้าวจี่
เฮ็ด
สาย ร้านนี้ก็จะเป็นเหมือนข้าวแกงเนาะ
อืม ใครอยากแบบไม่ไม่ต้องทำกับข้าวก็มาที่ตลาดสดแล้วก็สามารถซื้อเป็นอาหารกับข้าวไปได้เลยนะครับ
ดูลาบ โอ้นี่ไงแม่อยู่แม่สบายดีสบายดี
นี่แม่หวัดดีสบายดี
<laughs> มาอีกแล้ว
<laughs> มาเมื่อวานครับ
มาเมื่อวาน
ครับผม
สบายดีจ้าสบายดี
สบายดีมานอนอยู่โรงแรมคำประเสริฐนี่แหละครับ ตรงนี้แหละฮะ สามคนพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมครับผีม
น่โอ้โหร้านแม่ก็เปิดเหมือนเดิม น่ากิน
เมื่อเช้าเขาก็มีอาหารเช้าเสิร์ฟแต่ว่าไม่อยาก
ร้านนี้ที
ต้องไปกินที่นี่ ครับแซ่บฝ่า
<laughs>
อ่ะ
เอาสั่งไว้เลย
เดี๋ยวเราลุยกันเลยวันนี้สั่งอะไรกันดี
สั่งไว้เลยเดี๋ยวค่อยไปเดินดูตลาดสั่งอะไร
เออ สั่งไว้ก่อน
อืม
ลิต้าเอาอะไรลูก
พี่จะเอาอะไรสั่งไว้เลย
ฮะ เปิดเนื้ออ่ะ
อันนี้พี่ก็สั่งอะไรหรอพี่ก็สั่งลาบเนื้อเหรออ๋อ
ดูลูกค้าสั่งอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห
พี่ก็สั่งอะไรมั่งอ่ะ
อีหยังเนี่ยลาบเหรอ
แม่นแหละ
อ๋อลาบอันนี้ต้ม
นี่ลาบเนื้ออันนี้อะไร
อันนี้แกง
แกงอ๋อเขาเรียกแกง
แกงแกงอ่อมเนาะ
แกง
แกง
โอ้
อ่อม
เพี้ย
อืม
แกงเพี้ยเรากินไม่เป็น อ่าเอาเอาเฝอก็ได้เรากินเฝอ อ่าสั่งสั่งแม่เลยเอาอะไร
เอ่อของลูกชายเอาเป็นเส้นข้าวปุ้นแล้วก็เนื้องัว ครับเปิดเนื้องัว ของผมเอาเป็น เป็นอะไรดีอะ เออ
ลาบมันชื่อแซ่บ
อืม
สั่งสองชามก่อนนะพี่พี่น่าสั่งอะไรสั่งไว้ก่อนอ่า
แล้วก็เอาเส้นน้อยครับเส้นนี้เส้นนี้ผมเอาเป็นเนื้องัวกับไก่ผสมกันเลย
นี่นะแม่เขาต้มแบบ
นี่ดูดูเมื่อกี้ลูกค้าเลือกไปตัวหนึ่งนะนี่นี่เออ
ต้มเตาแบบหม้อใหญ่ๆ
แม่แกก็จะสับแบบสดๆเลยนี่นี่
อันนี้ตัวตัวเท่าไหร่คะเนี่ยตัวเท่าไหร่
แสนซาว
แสนซาวโอ้ใหญ่มากอ่ะ
แสนซาวอืมแสนซาว อืมเขาจะมีน้ำจิ้ม่ให้เนาะแม่เนาะ
นี
มีน้ำจิ้มแล้วก็น้ำ
แล้วเขาจะจัดเป็นเส้นครบเลย
มีน้ำจิ้มกับน้ำซุปให้อืม อืมน่ากินมาก
ถ้าบางคนไม่อยากทานที่นี่ซื้อกลับไปทานที่บ้านก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะครอบครัว ตัวละแสนซาวเนาะ
อืมน่ากิน
เออแต่ไก่แม่เขาอร่อยนะ ไก่อร่อยที่นี่
นุ่มนะไม่เหนียว
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวนุ่ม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 แนะนำเลย
อ่ะสั่งดิสั่งสั่งกี่ชามแล้วสั่งแล้วเนาะ
สั่งแล้วสั่งสองแล้วเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมานั่งเดี๋ยวเราจะไปเดินดูตรงนู้นก่อน
นี่กันไปสั่ง เดี๋ยวผมมาครับไปเดินเล่นก่อนครับ อย่าลืมนะฮะถ้ามาที่ตลาดสดเช้าที่วังเวียงเนี่ยแวะมากินเฝอร้านนี้รับประกันว่า number one แน่นอน
เฮ้ยแต่เขาเอาอันนี้ดีกว่าเอาเป็นเฝออันนี้ดีกว่าเครื่องในเนี่ย
เฝอเครื่องใน
ไส้ไส้ตันนี่
อ๋อ
ไส้ตันหมูเอาเอาเส้น
อ่ะ ถ้างั้นเอาเส้นเอาเส้นนี้ใช่ไหม
เอาเส้นนี้ใช่เอาเส้นเล็กเส้นเล็ก
ของของแฟนเอาเป็นเฝอเครื่องใน
เส้นน้อย
ครับผม
เอ้ยมันมีเส้นเล็กกับเส้นอะไรนะไหนดูเส้นเส้นจะมีสองเส้น
ข้าวปุ้นไง
อันนี้เส้น
ข้าวปุ้น
เหรอ งั้นเอาเส้นนี้ดีกว่าไอใส่เครื่องในหมูใช่ใช่แม่เอาเส้นนี้ดีกว่า
ครับ แต่ของผมเอาเส้นนี้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาเนาะเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดกันก่อน
ครับ ไป ไป
ไปวิตาชาแนลเดินไหม
ไป ไม่
เออคุณวิตาชาแนลรอเลยเดี๋ยวเราไปเดินดู
ไปเดินดูตลาดสดกันดีกว่า
อืม
มามาดิ
นี่ร้านนี้ก็จะมีเหมือนเดิมนะมี
แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าแคบแคบวัว
แคบแคบบัว
แคบวัวแคบควายอะไรถ้ามันใหญ่อย่างนี้ถ้าเล็กๆจะเป็นแคบหมู
อืม นี่ข้าวเหนียวที่นี่จะนึ่งกันเป็นแบบหลวยใหญ่เลยดูดิดูดิไปดูนู้นไปดูนู้นหลวยใหญ่ๆเลย
ไหนโอ้โห โอ้โห เยอะมากๆอันนี้โลเท่าไหร่คะ
โลซาวพันกีบ
โลสาวพันกีบ
โลสาวพัน
อ่าก็ประมาณสักสี่สิบบาทเนาะ
หมื่น
อืม
ไปไปโอ้
สี่สิบบาทไม่ถึงหรอกไม่ถึงสามสิบกว่าบาทนี่แหละตอนนี้ค่าเงินมันลง
น่ากินอ่ะ ไม่แพงนะ
อืมอ่าไม่แพงไม่แพง
ไม่แพง
ถูกมากเลย
แล้วเนื้อที่นี่หมูเหมือสดหมดเลยดูดิ
ใช่ ใช่ นี่เป็นร้านขายหมูสองสองข้างเลย
ดูดิ เออ
เยอะมากๆเลยมีแต่หมูหมูหมู
โอ้
หมูเต็มไปหมดเลย
สดไปหมด
อืม ร้านขายหมู
ตอนนี้โลโลเท่าไหร่ครับ
หมูโล โล
แปดสิบห้าพันกีบ
แปดสิบห้าพันก็ร้อยประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบาท
แปดสิบห้าพันกีบแต่เป็นหมูสดๆนะอ่า
อ่า อืมประมาณร้อยหกสิบ
ไม่ได้เป็นหมูแช่แข็งนะเออ
หกสิบบาทเนาะอืม
เป็นหมูสดๆเลย
ใช่ใช่
นี่โลละเท่านี้
ร้อยห้าสิบสามบาทนะทุกคน
อ่าก็ถือว่าโอเค
ก็ถือว่าถูกนะ บ้านเราตอนนี้ยังร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบอยู่ <laughs>
สดๆเลยสดๆนี่เนื้อวัว
โอ้อันนี้ร้านเนื้อโอ้โห
โอ้
เนื้อมากันแบบมากันแบบเป็นเนื้อเลย
เออ
เนื้อ <laughs> หมู
เลือดเป็นก้อนก็มีดูดิ
ใช่มีเลือดแบบเป็นก้อน แล้วก็มีร้านขายปลาเนาะ
นี่ ขาขาบางคนแบบชอบแบบชอบขาอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ชอบขา
เออ
เอาขาไปต้มน้ำซุปเนาะ
ขาอย่างเดียวก็มีเห็นไหม
อืม
นี่ ใครอยากได้ขาไปตุ๋นขาอะไรเงี้ยนี่ขาเลยล้วนๆ
ขาเลยแหละ อืม ใช่
ปลาเป็นพวกปลานิลก็มีเนาะปลาสด
ใช่มีปลา เป็นเป็นก็มีแบบตายแล้วก็มี
สายล่า
สบายดี
สบาย
สบายดี ก็จะมีร้านขายไก่นะ นี่ทุกคน ไก่ โอ
ไก่แท้ๆเลย
้ ไก่เป็ดก็มีเนาะแม่เนาะเป็ดก็มี นี่อันนี้เป็ดไก่
เออเป็ดก็มี
เยอะไปหมดเลยอ่ะโอ้
หรือใครอยากได้เป็นแนวแบบแห้งๆนี่
อันนี้ปลาแห้งนะ
ปลาแห้ง
ปลาแห้งเป็นมัดๆเลย
ปลาแห้ง
อืม
อันนี้อีหยังอ่ะ
กบก็มีนะ นี่มันอึ่งอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อึ่งอ่างเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเนาะเขาเอิ้นหยังแม่
ปลา ปลา
เขาเอิ้นอีหยัง เออมันเป็นเหมือนอึ่งอึ่งอ่าง
ในท้องนี่เป็นไข่หรือว่าเป็นอะไรมันอ่ะ
เอาเครื่องเอาตำเครื่องยัดไส้
อ๋อตำเครื่องยัดไส้อ๋อเป็นแนวตากแห้งแบบนี้เพิ่งเคยเห็นเนาะ
อืม มันเหมือนกบยัดไส้อะเนาะโอ้มีปลา
โอ้โหใหญ่มากอ่ะ
ปลาใหญ่มากเลย ไทยบ้านมากเลย
โอ้
มีแบบไทยบ้าน
เคยเห็นปลาไหลเยอะไหมนี่เลยเพียบ
โอ้โหเยอะมากเลยอะ
ไทยบ้าน
ไทยบ้านสุดๆเลย
ไทยบ้านไทยบ้าน
มีหลายมีหลาย
เออ
โอ้ปลา
นี่ปลาน้ำโขง
อืมอันนี้ปลา อืมอันนี้คือ
อืม
ร้านนี้จะเป็นอาหารทะเลเนาะ
ทะเล อันนี้นี่นี่ปลาเขื่อน ปลาเขื่อนปลาโขง
ไปเราไปทางนู้นกัน ไปเดินดูผักมั่ง
ไปดูผักมั่งดีกว่าไปดูโซนผักมั่ง
อืม ก็จะขายแบบไทยบ้านเนาะ
อืม
มีผักมีอะไรมาขายเยอะ
ก็ยังเป็นวิถีแบบบ้านๆอยู่
ใช่ เรามาสายแล้วไงร้านมาร้านเขาก็เก็บไปแล้วนะ ขายแล้ว อืม ก็จะมีผักอะทั่วไปอะเนาะเหมือนบ้านเรา
นี่
อืม
โลเจ็ดพัน
เจ็ดพันก็
โลสามหมื่นนี่พริกพริกเนี้ยเผ็ดแน่นอน
สามหมื่นก็
เผ็ดแน่นอนเผ็ดแน่นอน
หกสิบบาทเนาะ
อืม
ห้าสิบกว่าบาท
นี่มะนาวจิ๋ว
อืม
นี่พริกอีกแล้ว
โอ้โหสดๆเลย ไป ตลาดเริ่มปิดแล้ว
สิบโมงแล้วอ่ะ
ใช่ เราเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันวันนี้
ใช่
มีสองอย่าง ไปโดดน้ำที่บุรกูลกับไปพายเรือ
ไปพายเรือ
แต่ผมว่าเอ๊อยากจะพายเรือมากกว่าเพราะโดดน้ำเราโดดบ่อยแล้ว
ใช่เรา
ไปพายเรือตั้งแต่หัวทางมาเลย
อืม
เนาะ ไปพายเรือพายเรือคายักอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกินข้าวก่อน
อ่ะบาย
มาแล้วเฝอเนื้อของวิต้าชาแนล ชิมนี้
เส้นข้าวปุ้น
ชิมชิม แต่เขาเรียกว่าเส้นกลมนะที่นี่เขาเรียกเส้นกลม มากินร้านเดิมแม่เขาจัดร้านใหม่นะเออน่านั่งกว่าเดิม สะอาดมากเลย เนาะ
ใช่
อ่า สะอาดมาก ชิมหน่อยโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้โห มีผักให้ด้วย
โอ้ครบเต็มคาราเบลเลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยเหมือนเดิมเนาะร้านนี้เนาะ
ใช่
อร่อยแล้วก็สะอาด แซ่บมีลาบมีอะไรมีเต็มไปหมดอ่ะ
เลือด
อืม โอ้โห
อร่อย
อร่อยโดยไม่ต้องปรุงเนาะ
น้ำซุปมันดีอ่ะ
อินลี่อ่ะ
บีบมะนาวหน่อยจบเลย
โอ้โหมีผักให้ด้วยถั่วงอกแบบอ้วนๆเลย อ้วน
นี่เมื่อคืนไปซื้อน้ำจีนมา
มันจะสั่ง
นี่ น้ำจีน
ชาจีนหมื่นห้าเนาะหมื่นห้าก็ประมาณสักยี่สิบกว่าบาทเนาะ
อ่าน้ำจีน
คุ้มอยู่
อืม
ขวดใหญ่
ยี่สิบกว่าบาท
ขวดนี้ประมาณหนึ่งลิตร น้ำจีน
ชาจีน
กับ ชามะนาว
อืม ไอทีชามะนาว อ่ะ โดนเลยโอ้โห เนื้อเป็นไงนุ่มไหม เนื้อเป็นไง
นุ่มเหมือนเดิม
สดนะเราว่าที่นี่เนื้อมันสดนะ
ใช่ใช่
อืม
วิตาชาแนลกำลังกินอร่อยอร่อยเลยนะเนี่ยหิวเหรอ โอ้โห
หิวมากมัน
เป็นไงบ้างครับ
มาแล้วดูดิ
คูไล
โอ้โห น่ากินมาก
ชิ้นใหญ่เนาะดูดิไส้ตันเบลเลอร์เลยอ่ะอ่ะหยิบดิหยิบดิหยิบขึ้นมา
ชิ้นใหญ่ เออไส้ตันหมู ดูดิแม่เขาหั่นชิ้นใหญ่ให้เลย นี่
คือกินแล้วเต็มคำอ่ะ
เออเต็มคำ
โอ้โห
โอ้โหน้ำซุปร้านนี้ไม่ต้องสืบเลยเขาตุ๋นแบบหม้อใหญ่ๆเลย
คือแทบจะไม่ต้องปรุงอ่ะเพราะมันกลมกล่อมเนาะ แต่ถ้าอยากได้เผ็ดได้เปรี้ยวก็จัดเพิ่มไป
อื ม
แต่ความกลมกล่อมมันมีอยู่แล้วไง
อร่อย
ใส่มะเขือเทศด้วย
อูมามิใส่มะเขือเทศด้วยนี่
นี่
อืม
เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นกลมเนาะหรือเส้นก๋วยจับยวนนั่นแหละ
ใช่ ใช่
แต่ว่าก๋วยจับยวนสด
แต่ว่ามันจะสดนะที่นี่สด
อ่า ไม่มีหืน
มันจะไม่เหนียวนะถ้าถ้าถ้าที่บ้านเรามันจะเหนียวเหนียวที่เนี่ยจะไม่เหนียวไม่เหนียวเลยอร่อย
อ๋อ อื ม
เราจะมาชิมก่อนเครื่องในหมูก่อน ว่าเป็นยังไงนะ อืม
มาพ่น
เอาเอาทำไมอยู่ดีๆอยากอะวิต้าชาแนล
โดนพ่นครับโดนพ่น
โอ้โหวิต้าชาแนลโดนมาปล้นเขาดูดิมาปล้นเขาโอ้โห
อ่ะ
นี่มาอีกแล้วนี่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 ไก่
ชิมแล้วนะชิมแล้วนะ
แล้วก็มีผักแป๊บนึงนะมีผักมีผักโอ้โห
น่ากินมากเลย
ผักที่นี่ไม่ต้องห่วงสดกรอบใหม่อ่ะไป
สด
อุไร
ปากลวก อืม
ชิ้นใหญ่จริงๆใช่ไหม
อร่อยไม่ต้องปรุง
เต็มคำ น้ำซุปร้อนๆ
อ๋อ ร้อน อร่อย
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเนี่ยเขามีอาหารเช้าเสิร์ฟเราด้วยเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้กินอ่าเรามากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เราไม่ได้กินหรอก เราจะต้องมีก๋วยเตี๋ยว
อืม
ร้านนี้แหละถ้ามาต้องมาทุกครั้งเลย มันอร่อยนะทุกคน
เฮ้ ของผมก็มาแล้วเป็นเฝอเนื้อเดี๋ยวขอปรุงก่อน
มาแล้ว เนื้อบกไก่นะดูของคุณนัท
เนื้อบกไก่
เป็นเนื้อผสมไก่ อืม
ไก่มาเป็นน่องเลยดูดิโอ้โห โอ้โห นี่มาพร้อมกับ
ถั่วงอก
เดี๋ยวขอกัดไก่ก่อนเลยดีกว่า หืม เนี่ยไก่ที่นี่ไม่เหนียวนุ่มอร่อย ขอชิมน้ำแบบไม่ปรุงอ่ะ น้ำซุปเขาก็กลมกล่อมนะฮะ
ต้องใส่มะนาว
คือเป็นเบสแบบกลางๆแต่หอมแน่นอน อ่ะ ต้องเติมมะนาวนิดนึง มะนาวแล้วก็ใส่พริกหน่อยนี่จบเลย พริกพริกพริกอ่ะนี่พริกพริกก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ เป็นน้ำน้ำแบบนี้แหละ
พริกแห้งๆก็มีแล้วแต่เราจะใส่นะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเราใส่พริกนิดนึง เพื่อความเผ็ดนะฮะ แต่เผ็ดมากก็ไม่ไหวนะครับ เผ็ดจี๊ดก็ไม่ไหวอ่ะเหยาะถั่วงอกหน่อยหนึ่งถั่วงอกที่นี่ original นะฮะกรอบๆเลย ผักก็สดอ่ะเดี๋ยวกินผักให้ดูเลยดีกว่า หืมกรอบ หวาน ไม่เฟื่อนปาก อือหือ ไร้สารพิษจริงๆ เราชอบก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อย่างหนึ่งเนาะคือหนึ่งเส้นมันอร่อยน้ำซุปหอมกลมกล่อมนะครับ เนื้อเป็นเนื้อวัวให้เป็นชิ้นเลยดูดิ ร้อนๆ อืม กินพร้อมกับเส้น ร้อนๆกินไม่ได้หรอกร้อนขนาดนี้ กัดได้ทีละหน่อย ร้อนมาก <laughs> มาวังเวียงพลาดไม่ได้ทุกทีเลยเฝอร้านตลาดสดนะฮะ สังเกตได้ง่ายมาถึงจะมีทีวีอยู่เนี้ยเนี่ย ร้านที่มีทีวีอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
ใช่เลย
ในตลาดสด อร่อยมากเนาะแล้วแม่เขาทำสะอาดมาก
Tourthaibaan แนะนำมาเลยครับผม
ใช่
บอกว่ามาจาก YouTube Tourthaibaan ก็ได้นะครับเดี๋ยวแม่กับพ่อที่เป็นเจ้าของร้านเขาจะดูแลให้อย่างดีนะฮะให้เยอะด้วยประเด็นให้เยอะด้วยเยอะมาก อือหือ อือหือ น้ำซุปนี่กลมกล่อมมาก บีบมะนาวหน่อยหนึ่งเพื่อความเพิ่มรสชาตินะฮะ เนี่ยเส้นมันจะแบบนุ่มๆดีนะไม่เหนียวไม่แข็ง พอดี กินเป็นคำพร้อมกับเนื้อเลย หืม
เส้นเหมือนเส้นเนี่ย
ฝากเลยนะครับ มาวังเวียงแวะมาตลาดสดวังเวียงนะครับยามเช้ามากินเฝอนะฮะเฝอเนื้องัวเฝอไก่นะครับเฝอหมู เฝอเครื่องในหมูก็มีนะครับผมมาได้เลยรับประกันว่าอร่อยจากช่อง Tourthaibaan แน่นอนนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆคอยติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะเราก็จะไปเที่ยวกันแบบนี้แหละ กับบรรยากาศ ของความเป็นไทยบ้านนะครับ ของความเป็นไทยบ้านไทยบ้านของเรานะฮะ อืมไป มีข้าวเหนียวมาอีก มีอะไรอีกมีอ่ะ
แม่เขาให้ข้าวเหนียวมาให้นะคะอืม
อืม
เผื่อเราอยากกินข้าวเหนียวเขาเอาข้าวเหนียวมาแถมให้ด้วย อืม อันนี้ เฝอเครื่องในหมู โคตรสุดยอดเลยทุกคน นี่นะคะ แม่เขาเอาไก่มาให้เราเนาะ
เป็นของขวัญวันเกิด
บอกว่า วันเกิดคุณนัท
ของผมเองช่อง
ย้อนหลังวันเกิด
Tourthaibaan นะครับ เมื่อวานน่ะ
ขอบคุณแม่เขามากๆเลย
เมื่อวานเป็นวันเกิดเราเนาะ
<laughs>
อ่ะ
อืม
วันที่แปด
อืม
วันนี้นี่นะครับมากินเฝอที่นี่นะฮะแม่เจ้าของร้านนะครับนำมาย้อนหลังวันเกิดให้นะครับเป็นไก่นะฮะเป็นชิ้นๆเลยดูดิ
อืม แล้วมีน้ำจิ้มมาด้วยนี่
อือหือที่สำคัญมีน้ำจิ้มนี้ด้วย
อื ม
มาลองเลย
ลองเลยพี่ตา Channel ลองเลย อืม
กินต้องกินพร้อมกับข้าวเหนียวเนี่ย
อืม มีข้าวเหนียวมาให้ด้วย โอ้โห ท้องแตกระเบิด
เนี่ย
อือหือ
อืม ข้าวเหนียวร้อน เนี่ยบอกแล้วไก่ที่เนี่ยมันนุ่ม ไม่เหนียว มี texture ความเป็นไก่บ้านด้วยนะอืม จุ่มน้ำซุปนิดนึง
เจ้าของร้านใจดีมากนะ
อืม
แล้วร้านสะอาด สะอาดน่ากิน
กินเบลเลอร์
อืม
อืม มีซีอิ๊วอย่างนี้ด้วยไปกินซีอิ๊ว อร่อย ไม่ใช่ซีอิ๊วหรอกอาจจะเป็นแม็กกี้
แม็กกี้แม็ก
อืม อือหือ อร่อยจริงๆ อย่าพลาดนะครับมาวังเวียง ต้องมาตลาดสดนะฮะมาตลาดสดวังเวียงยามเช้าให้ได้ ตลาดสดเนี่ยจะมีของขายเยอะแยะ เปิดที่นี่ เด็ดจริงๆน้ำซุปนี่กลมกล่อม เนี่ยใครมาถึงไม่อยากกินเฝอนะเนี่ยสั่งเป็นไก่
มีมีไก่
อืมไก่ต้ม
มีเครื่องในหมูแล้วก็มีเนื้อ
ไก่ไก่ต้มกับข้าวเหนียว
ไก่ต้มข้าวเหนียวแล้วน้ำจิ้มหรือจะเป็นลาบก็มีนะ
อืม
ใช่
อืม
ลาบก็มี
อืมอืม
อ่อมก็มีนะ
อ่อมก็มีอีกอ่ะ
เป็นเป็นแกงอ่อมเหมือนแกงอ่อมเนื้อ
อืม อืมอืมอืม
แกงอ่อมเพี้ยถ้าบ้านเราถ้าคนอีสานจะชอบนะ
อืม
อืมแต่แต่เราไม่ค่อยกินเรากินไม่ค่อยเป็นกัน
อ
แต่พี่เขาสั่งกัน
ืม
มันอร่อย
ตากล้องลองมั้งอ่ะ ไป ไปเลยไปเลยเป็นชิ้น วิต้า Channel จัดไป พร้อมกันเลย อืม
อะไรนะ นี่นะไก่มี
วิต้า Channel ชอบชิ้นไหนจัดไปเลย
อืม
อืมเนี่ยเนื้อมันนุ่มอ่ะแล้วมันมี texture ความเป็นไก่บ้านอ่ะติดหนังอีกต่างหาก
อืม
อืม
อร่อยเหรอ
หนังก็กรุบกรุบ
อืม
ข้าวเหนียวที่นี่อร่อย
อร่อย
ไม่เหมือนข้าวเหนียวที่ไทยนะ มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของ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 ที่นี่เลยอ่ะ
อืม
ที่วังเวียงเลย
โอ้ย
มีแม่เขามีน้ำจิ้มมาให้เราด้วยแบบ
อ่าน้ำจิ้ม
มีพริกมี
นี่
น้ำ
หอม
น้ำจิ้ม
จิ้มอร่อยน้ำจิ้มอร่อย
มีอะไรเงี้ย อืม
น้ำจิ้มสายวิตต้า Channel นี่ชอบเลยใช่ไหม
ก็ชอบแบบนี้
อร่อยมาก
แต่ชอบข้าวเหนียวมากกว่า
อืม
ไก่ชิ้นใหญ่อ่ะ อืม
ยังไงวันนี้เราก็ขอบคุณแม่เขามากเนาะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่าวิต้าครับ
ร้านเฝอร้านเฝอตลาดเช้าเนาะ
นี่
อืม
ผมเองเหมือนกันครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมืองวังเวียง อวยพรวันเกิดไก่มาให้เรา
นี่
<laughs> อร่อยมากๆเยี่ยม
โอเค โอเคครับ
โอเค
มา เดี๋ยวเราจะพาไปทำกิจกรรมกันต่อนะครับไปวันนี้วันนี้อยากมากอยากจะพายเรือเดี๋ยวเราลองไปดูกิจกรรมพายเรือของ Tourthaibaan กันว่าจะทุลักทุเลแค่ไหนนะฮะหรือจะมีความสนุกสนุกเข้มสุขสนุกสนุกแค่ไหนนะฮะกับวิต้า Channel วิต้า Channel พายนะพายให้เต็มที่เลยอย่าพาเรือคว่ำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 ง
ให้ช่องทัวร์ไทยบ้าน
ให้ช่อง ทัวร์ไทยบ้านด้วยนะครับ นี่นะครับมาแล้ว
มาถึงจุดต้นน้ำแล้วเนาะ
ตอนนี้เราอยู่หัวน้ำแล้วนะครับเจอเขาลูกนี้ทางลงตรงนี้
โอ้วิวสวยจริงๆเลย อ่า ลงตรงนี้
นี่นี่นี่ เรืออยู่ข้างบนเลยสองลำจะมีไกด์พาเราเที่ยวนะครับพร้อมกับชูชีพเพื่อความปลอดภัย
ไปแล้วนะคะวิต้า Channel กับคุณนัท ไปแล้วไปกับไกด์นะคะวันนี้ ไปกับไกด์ไปกับไกด์อู้โคตรมัน <laughs>
ไปแล้วนะครับกับกิจกรรม adventure นะครับผม นี
เร็ว่ เร็วๆหน่อย มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำเร็วๆหน่อย
ใจเย็นๆใจเย็น ให้วิต้า Channel เป็นคนบังคับเรือเลยนะครับ
วิต้าเร็วๆหน่อย
วันนี้ดีคนไม่เยอะนะฮะไม่แออัดไปแล้วครับซ้ายขวาซ้ายขวา
เอาไปพายลาซ้ายจะเลี้ยวซ้าย
เอาวิต้าทำไมเลี้ยวไปชนเขาวะ
เอ้ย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 
เอาลาซ้ายเอาลาซ้ายอ่าลาซ้ายมันก็จะเลี้ยว
เอาดีๆหน่อยลูกเพ่ดีๆหน่อย บังคับเรือดีๆหน่อยข้างหน้ามีหินนะเนี่ย
ถ้าเลี้ยวไปขวาเอาไปพายลาซ้ายเลย
ดีๆหน่อยดีๆหน่อย
ไปวิต้าตรงเลย
เร็วๆหน่อยดิช้าจัง
ไปไป
ลมมันจะอยู่ทางนี้ใช่ไหม
ถ้าจะเลี้ยวริมขวา
ริมขวานี้
จะมีถ้ำ
ถ้าเราอยากเดินเราก็ขึ้นไปเดินได้เลย
ได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่เห็นใครขึ้นน่าจะ
ไม่พายเท้าลาน้ำ
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำนะครับ
สองข้างทางนะคะจะเป็นร้านอาหารเราอยากจอดร้านไหนได้เลย นี่ฟิวบรรยากาศถ้ำลมนะคะอยู่ทางขวามือนี่เฮ้ย เฮ้ยตกน้ำ